BeWell เมาส์เพื่อสุขภาพ Handy Health จับถนัดรองรับสรีระไม่ปวดข้อมือ อาการเจ็บข้อมือเนื่องจากการใช้เมาส์เป็นระยะเวลานาน เกิดจากกระดูกข้อมือบิดขณะใช้เมาส์ที่ไม่รองรับสรีระ ปัญหาการปวดข้อมือจะหมดไปด้วยเมาส์สุขภาพ Handy Health ด้วยดีไซน์ที่รองรับการวางมือที่เป็นธรรมชาติ ช่วยให้คุณสามารถใช้เมาส์ได้อย่างมีความสุข โดยปราศจากการเจ็บของข้อมือ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้งานปุ่ม forward และ backward ได้ง่ายๆ ด้วยนิ้วโป้ง ใช้งานถนัดด้วยปุ่มที่รองรับสรีระ และยังช่วยให้คุณใช้งานปุ่ม scroll ได้สะดวกมากขึ้นอีกด้วย จับถนัดรองรับสรีระไม่ปวดข้อมือ ด้วยเมาส์สุขภาพ Handy Health สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์